แม่แอฟถึงกับปิดปากกรี๊ดเบาๆเห็นลูกสาวน้องปีใหม่ทำสิ่งนี้ คู่แม่ลูกสุดฮอต แม่แอฟถึงกับปิดปากร้องกรี๊ดเบาๆเมื่อเห็นลูกสาวน้องปีใหม่ทำสิ่งนี้ เป็นแม่ลูกสุดฮอตไปแล้ว ไปไหนมาไหนจับมือด้วยกันตลอดสำหรับคู่ของแม่นางเอกคนสวยแอฟทักษอร ภักดีสุขเจริญกับลูกสาวสุดที่รักน้องปีใหม่ เป็นภาพที่คุ้นชินตาแฟนคลับมากๆ โดยเฉพาะวันที่แม่แอฟมานั่งเป็นพิธีกรรายการ3 แซบก็จะได้เห็นน้องปีใหม่มานั่งเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่แอฟทุกเทปจริงๆ ล่าสุดในรายการ3 แซบที่แม่แอฟเป็นพิธีกรและมีครอบครัวของกายฮารุและลูกๆมาเป็นแขกรับเชิญในรายการ ได้มีการชิมอาหารแปลกๆ โดยในอินสตาแกรมของโพลิพัทจัดให้ได้ลงคลิปน่ารักของน้องปีใหม่หยิบแมงป่องทอดมาลองกิน ซึ่งลุงหนุ่มกรรชัยเป็นคนถามว่าน้องปีใหม่อยากกินไหมลูก และน้องปีใหม่ก็ไม่รีรอรีบเดินมาหยิบเข้าปากลองชิม นอกจากนี้ยังให้แม่แอฟได้ลองกินด้วย แต่งานนี้คุณแม่ขอปฏิเสธรัวๆ พร้อมกับบอกว่าแม่ไม่ไหวลูก บอกเลยว่าเป็นภาพที่น่าเอ็นดูมากๆ